นี่ครับลุงก็ลงมาแล้วนะครับ ลงมาแล้ว เดี๋ยวเราก็เช็คข่าวนะครับ เช็คข่าว ว่าอย่างไร เพราะว่า สื่อก็ได้กระแสมานะครับ สื่อก็ได้รับกระแสมาเหมือนกัน
ตามแสงเลยนะ ไม่ตัวนี้ตามแสงไปอย่างนี้ก็โอเคอยู่นะไม่ย้อน ตัวนี้ตามแสง
โดดเลย
เริ่มไหมน่ะเริ่ม
ได้อยู่นะพี่สวัสดิ์เนี่ย
เดี๋ยวต้องลุงอยู่แล้วต้องหาลุง ลุงเอาตรงไหนดีครับ
หน้าปู่ไหม หน้าปู่พี่นะ
ถ้าฝั่งนู้นจะย้อนแสงนะพี่นาทีหน้าตรงนั้นไม่ได้เลยย้อน
ตรงหางปู่แล้วเอาตรงหางปู่แล้ว
หางปู่
Infinity
วันนี้เราไม่มีไมค์นะทุกท่านลองดู ใส่ไมค์ยอดวิวค่อยขึ้นตอนนี้ไม่ต้องใส่ไมค์ยอดวิวปังแน่
เอาแล้วนี่ครับจิมมี่เรื่องจริงนะครับ
ถือเคสครับถือเคส
ไปเล่าข่าวสหายอยู่นะครับ เมื่อกี้แอบดูอยู่ สหายลุงพล
โอ้โหโอ้โหไม่ได้เลยนะ
สหายลุงพล
แย่งคอนเทนต์นะเจ้าเนี่ย นิสัยเนี่ย นี่ตรงนี้ก็สวยนะพี่นะตรงนี้นะ
มุมเดิมเลยก็ได้พี่ที่วันนั้น
มุมนี้สวยครับ
เราจะ เขายังชั่วหน่อย วันนี้นักข่าวนอนที่ไหนครับ
ลุงจิมสัมภาษณ์นักข่าวแล้ว
ยังไม่ชัวร์นะ
ช่องใหญ่นะครับ สัมภาษณ์ถ้าข่อยหลายข่อยสัมภาษณ์ขึ้นเลย
อ๋อเดินทางวันนี้
สอง
เดินทางวันนี้แล้ว
เนี่ยบรรยากาศล่าสุดนะครับผม
โอ้ตะโกนใกล้กว่า
จ้าจ้าบอกไปหน่อย
เช้ามานี่
จัดโอ้มีไหมอ่ะ
ก็มีลำด้วย
ตั้งแต่เช้าตอน9 โมงเช้าใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะตื่น
ย่ามาคุยหน่อยย่าอยู่ไหน
ล้ำก็มีงานล้ำ
ย่าทำไมสั่นๆอ่ะย่านั่น
ไม่สั่น
เราเคยเจอกันแล้วครับ
สัมภาษณ์ไหมนี่
ย่าตื่นเต้น
เอาคนนี้นะ
โอ้ยสัมภาษณ์มาตอนนั้นสัมภาษณ์มาแล้วเนาะ
คนละเวอร์ชันไง
ไม่สัมภาษณ์จน
เอาแค่นักข่าวไปยืนข้างก็ได้ครับ เพราะยอดวิวแกจะได้ขึ้นหน่อย
ไม่เป็นไรรอสัมภาษณ์เลย
ช่องอะไรนะครับนี่ช่องอะไรครับ
ช่องยาซี
นี่ เพิ่นถ่ายอยู่นั่นนะเพิ่นถ่ายอยู่ ยิ้มไว้ย่า โอเคครับทุกท่านคลิปนี้
ใจเย็นใจเย็นโอ้ ยังไม่ได้เนื้อข่าวเลยอ่ะไปแล้ว
อันนี้ใจรีบลงก่อน ต้องบอกว่าทุกคนบอกใจเย็นใจเย็น
ยัง
ลุงจิมใจเย็นครับลุงจิม
ยัง
ระหว่างลุงจิมลงเดี๋ยวสัมภาษณ์ลุงพลนะครับ
เคยดูครับความเร็วอย่างปีศาจ จอมยุทธจิมมี่
นี่นะคะลุงกำลังไปแต่งตัว
กำลังเป็นประเด็นอยู่
ใจเอ็มเนาะ
หืม
ถ่ายคนแล้ว ก็เลยต้องมาลงก่อนเพื่อน
จ้า
ไม่ผิดนะ ไม่ผิด ไม่ผิดเลย
แอนไวแอนไว
ลงก่อนเพื่อน
โอ้เอาแล้ว นี่ครับอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็เดี๋ยวลุงไปล้างหน้าล้างตาอยู่นะครับ
ช่องไปกับไทยรัฐ
เดี๋ยวช่อง9มาเห็นลุงบอก
ใช่ถามใจว่า
ไม่ได้ไปครับ แจ้งลุงละ ติดงานติดงาน
ทั้งสื่อทั้งยูทูบประชันกันนะคะ
เหน่งมาแล้วนะโอ้พี่เหน่งมาเกาะติดข่าวเนาะเกาะติดข่าวครับผมครับ
พลาดไม่ได้
ไม่ได้พลาดไม่ได้
เอาเลยครับ
เป็นกระแสอยู่เนาะช่วงนี้
ใหญ่แต่อายุ
ใหญ่แต่อายุ
กระแสอะไร
กระแสข่าวลุงไงวันที่31
สื่อใหญ่มา
โดนลุมโดนลุม
สื่อใหญ่ลง
ก็ไป ผม ไปให้กำลังใจลุงพลป้าแต๋น ครับผม ก็คิดว่ายูทูบเบอร์ก็น่าจะไปกันครบนะครับผม
นานเติบแล้ว 2 ปี
วันนั้นเป็นวันที่สำคัญเนาะวันที่สำคัญ
3 ปี
ตอนนี้ได้ข่าว
พี่เหน่งได้ยิน
ได้ข่าวมาแล้วว่า
สื่อเขาจะมาสัมภาษณ์เรื่องว่าได้ยินข่าวแว่วๆว่าจะเลื่อน พี่เหน่งว่ามีโอกาสเลื่อนไหม
โอ้
นี่ถาม
อันนี้ผมไม่ทราบครับอันนี้ผมไม่ทราบ
เราทางเรายังไม่ทราบนะ
ครับไม่ทราบ ว่าเลื่อนหรือไม่เลื่อน ครับผม ก็รออย่างเดียว เราก็ไปตามกำหนดเรานั่นแหละครับถึงวัน ยังไงก็ตามนั้น <laughs> รออย่างเดียวครับผม เราไม่ค่อยมีรู้เรื่องอะไรหรอก สื่อมาเต็มเลย อันนี้ช่องอะไรครับ
ช่องไทยรัฐ
อ๋อช่องไทยรัฐ
8แล้วก็9จะตามมา
ช่อง9กำลัง ช่อง9ประสานกับลุงมาแล้ว
พี่แอนไปไหม
ไม่ไปไม่ได้
ไม่ไปไม่ได้
ใช่ค่ะ ได้ข่าววงในมาว่าน่าจะไปทั้งหมดโคกหนองนา
ทั้งหมดเลยเนาะ
ค่ะเพราะป้าให้รู้สึกว่าจะมีลุงเสือกับป้าสาอยู่
อ๋อ
แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะมีย่าอาชีอยู่ด้วย
ครับ
เพราะว่าเด็กๆมา
เขินจังเลยอ่ะ ก็คือพี่เสือภาษาอยู่ลุงเสือภาษา
น่าจะเป็นย่าอาชีด้วยอีกคนหนึ่งค่ะตอนนี้ค่ะ
ต้องมีคนอยู่ครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ลุงไปแต่งหล่ออยู่เนาะ แต่งตัว ก็ สื่อเขาก็มาเวลาตรงเวลาเนาะ เวลาประมาณนี้แหละทุกวัน
เดี๋ยวออกข่าวเย็นเนาะข่าวเย็นพอดี
ผมไปไหนไม่ได้เลยผมกลับมาเวลานี้แหละ ต้องกลับมาเวลานี้แหละ
ก็มีไอ้ลุยชนข่าวเนาะแล้วก็ไทยรัฐนิวโชว์
ใช่ใช่
อันนี้ก็
สองรายการ
ข่าวใหญ่นะเนี่ยช่วงนี้กำลังฮิตมาก
เอาละเอาละ <laughs> ตลอดเลยเนี่ย
สี่ทุ่ม
วันนี้น่ารัก
ค่ะอันนี้ก็เป็นความคิดของพี่เน่งนะคะ FC เนาะ
ก็เราก็ไปตามของเรานั่นแหละ ส่วนนั้นเราไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
มาแล้วมาแล้วนะคะโอ้
เสื้อปูนะครับ เสื้อปู ลุงมาแล้วลุงมาแล้ว
นี่ใส่สีแดงเมื่อวานเราใส่สีแดง
พี่ครับตัวเตี้ยอยู่หน้าครับตัวสูงอยู่หลัง
ตัวเตี้ยครับเรารู้ตัวว่าเตี้ยครับผม
โอ้มันจะเข้าทางค่อยแล้ว
นี่เขาจะหันมาทางนี้
ก็จะหัน องค์ปู่
นี่นะครับ ก็คึกคักนะครับ
ข้างหลังปู่
เราลืมถ่ายของเรา
หันไปข้างในนี่
หันไปทางไหน นี่ลุงอยู่
เดี๋ยวรอลุงมาเนาะ มาอีกคันหนึ่ง ช่องเก้าหรือเปล่าเนี่ย
บังกล้องหลังเรานะบังกล้องหลัง
ก็เรามีการรวมตัวสื่อยูทูบนะคะคลิปนี้ไลฟ์นี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์
เนี่ยบรรยากาศล่าสุดนะครับผม ก็คึกคักนะครับวันนี้ ใกล้บ้านมาแล้ววันนี้28แล้ว
คนที่ไม่ได้มา ก็มา เห็นหน้าแล้ว
นะครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC Mayday Sorry ครับผม
ฝากช่อง
<laughs> ฝากช่องผมนะ MU9 ครับ เฮฮาเฮฮา ติดไม้แล้วจิมมี่ติดไม้แล้ว
จิมมี่ตามก่อนละ
สื่อใหญ่
ผมอยู่ข้างหลัง
นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเนาะ อย่างนี้ครับ